ล่าสุดคุณอนุทินชาญวีรกูลออกมาตอบสื่อแล้วนะครับกรณีที่มีภาพหลุดเฟรมกับเบนสมิธนะครับกรณีที่เป็นผู้โดนตรวจสอบนะครับในเกี่ยวกับการยึดทรัพย์ปปงสั่งยึดทรัพย์นะครับมากกว่า หนึ่งพันเก้าพันร้อย ล้านบาทนะครับแต่มีภาพปรากฏอยู่กับนายกอนุทินนะครับแล้วก็รองนายกนะครับคุณเอกนิตินิติประภาสเนี่ยล่าสุดนะครับทั้งสองคนได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อแล้วว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มีทางด้านเบนสมิธนะครับไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับซึ่งตอนนั้นเป็นการพบคุยนะครับพูดจากันปกติเป็นงานเลี้ยงนะครับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติชั้นผู้ใหญ่นะครับที่มีการไปเลี้ยงร่วมกันนะครับที่สิงคโปร์เมื่อปีห้าเจ็ดนะครับซึ่งท่านนายกบอกว่าน่าจะเป็นเพราะว่ามีคนหวังทางการเมืองอะไรเปล่านำภาพเก่ามาเล่าใหม่หรือว่ามาเผยแพร่ในตอนนี้นะครับทางด้านคุณรังสิมันต์โรมครับมีการตั้งคำถามทันทีนี่คือเหตุผลหรือเปล่าที่ไม่สามารถเอาคุณธรรมนัสออกจากตำแหน่งได้นะครับหรือว่าคุณธรรมนัสกำกำความลับอะไรไว้หรือเปล่านะครับเรื่องซึ่งเรื่องนี้นะครับเราต้องมาตามต่อนะครับว่าจะจบอย่างไรนะครับเหมือนจะมีความลับอยู่เยอะมากเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาตามต่อกันเรื่องนี้นะครับหากมีความคืบหน้าเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะรีบมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบเลยนะครับสวัสดีครับ